ยิงกว่าสี่ห้าร้อยกิโลถึงหกกิโลเขาบอกหกร้อยกิโลใช่ไหมอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยดังนั้นเนี่ย ไอ้ขีปนาวุธที่ยิง พื้นสู่พื้นเนี่ยมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับอากาศเครื่องบินเขาไม่มีเลยเขามีคอปเตอร์อยู่ห้าสิบลำอ่ะยี่สิบลำอันที่สองเรามียานเกราะมากเขาสี่เท่า ยานเกราะของเราเนี่ยเป็นพวกสไตรเออร์สไตรเกอร์นะใช่ไหมครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยติดติดอาวุธเทียบเท่าทำลายรถถังได้ เท่ากับเรามีกำลังมากเขาประมาณห้าเท่า
ไปแชร์โพสต์ของคุณบอลนะคะบอกว่านโยบายนายกอิงเตะชามข้าวฮุนเซนเผยสาเหตุฮุนเซนแทรกแซงการเมืองไทยปั่นคนไทยรายวันเพราะรัฐบาลแพทองธารยกระดับปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และจะเปิด Entertainment Complex กระทบกัมพูชาหนักและทำให้กัมพูชาสูญเสียรายได้หลักนี่คือการตอบโต้การสื่อสารหรือเปล่าคะเสนงคะ
คือเรื่องนี้ปกติก็ทำทำถูกแล้วแหละเพราะว่าเขาตอบโต้มาเราจะไม่ตอบโต้เลยช่วงยี่สิบวันนี่เป็นเวลาที่สูญเสียไป เราได้เวลาแล้วต้องตอบโต้หลังจากที่ปรีดแตกจากไอ้คลิปมานะ แต่นี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือว่าเราต้องเข้าใจทางที่กัมพูชาเนี่ยเขาเล่นทุกวันเนี่ยที่อย่างที่ท่านผู้จำผู้ทำพูดเนี่ยนะแต่เราก็ต้องรู้ว่าท่านนายกเองเนี่ยตัวท่านเองเป็นจุดอ่อนในความเห็นผมนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะปล่อยคลิปหรือว่ามีการขอข้อต่อรองอะไรได้ซึ่งเป็นอันตรายต่อประเทศไทยไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมยังเห็นว่าอย่างไรเสียท่านนายกควรจะต้องเสียสละนิดหนึ่ง เปลี่ยนเอาพรรคอยู่นั่นแหละเอาท่านชัยเกษมคืนนี้ผมพูดตรงๆเลยนะเพื่อที่จะว่าไม่สามารถจะมีการบลัฟท่านได้หรือไม่สามารถที่จะบอกนี่ถ้าไม่ถ้าคุณไม่ทำตามผมผมจะปล่อยคลิปอีกคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยปลอดภัยขึ้นแม้ว่าจะไม่มีคลิปจริงๆเลยนะ
อืม
แต่ประเทศไทยเนี่ยมันสูญเสียความมั่นใจไง
อืม
แล้วคนสูญเสียความมั่นใจการนำของท่านมีปัญหา ถอยไปนิดนึงแล้วพรรคเพื่อไทยยังอยู่เนี่ยไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เดินเกมไปเพื่อประเทศไทยอยู่รอดนะครับผมคิดว่าวิธีการนี้ดีที่สุดท่านสู้ยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะคนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นแหละ
เออแต่คิดว่าคุณทักษิณจะไม่แทงทางนี้ใช่ไหมคะพี่ตู่แทงทางที่ให้นายกรัฐมนตรีออกแล้วก็ให้อาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาเนี่ย
คือผมว่าเขาต้องต้องชั่งใจ คือประเทศไทยเนี่ยนอนป่วยพะงาบพะงาบเนี่ยพอจะให้เป็นนายกหายขึ้นมาทันที
ตกใจ อ๋อนี่หมายถึงอาจารย์ชัยเกษมไปตีกอล์ฟ
แข็งแรงพร้อมมาแทบ ตอนแรกนั้นอัลไซเมอร์จำอะไรก็ไม่ได้สุขภาพไอ้ก็แก๊กพอใจเป็นฮะพร้อม
เออ
ตีกอล์ฟเลย
ตีกอล์ฟกลาง
หาย
ตีตีกอล์ฟเลย
แดดตีกอล์ฟ
หายเลยหายเลย
ตีกอล์ฟเลย
กลางแดดเออ
นะครับซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่กำลังจะพ้นแข็งแรงก็จะป่วย
ค่ะ
นี่คือนี่คือธรรมชาติ
เฟยก็ตกใจพี่ตู่เป็นไร
ก็คุณคุณชัยเกษมไม่เห็น
เออ เออ
ก่อนหน้านี้ป่วยวูบ
เออ
นะครับสโตรกสารพัดพอใจเป็นนายกปุ๊บ
วันนี้บอกว่าพร้อมแล้วคุณหมอบอกหายละหายทุกอย่างเลยเออหายทุกอย่าง
พร้อมแล้ว หายหายแล้วหายแล้ว นี่นี่คือประเทศไทยแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับถ้ามันก็อีรอบเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
จะเปลี่ยนตัวประกันจากคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยมันก็ยังหนีไม่ออกอยู่นะ
อืม
ถ้าคำว่าทาสในเรือนเบี้ย ทีนี้ที่คุณภูมิธรรมท้าเนี่ยเพราะว่าไม่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ย
อืม
นะครับ นะครับถามคุณทักษิณแล้วยัง
บอกเปิดมาเลยถ้ามีก็เปิดมาเลย
ถามคุณ เพราะว่าที่เปิดที่เปิดมาของคุณทักษิณ
เออ
นะครับไม่ใช่ของคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมมันไม่มี
เออ
นะครับคือ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยผมไม่เห็นคุณภูมิธรรมที่กัมพูชานะ
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับ ผมก็บอกว่าไปถามคุณทักษิณก่อนถ้าคุณทักษิณพูดแบบเดียวกับคุณภูมิธรรมบอกกันแน่จริงก็เปิดมาให้น้อง นะครับเขาเขาเป็นพี่น้องกันนี่
อืม
ก็เปิดมาเลย นะครับมีเรื่องไหนบ้างใครไปฝากเงินเอาทองคำนู่นนี่นั่นมาไหนคลิปอะไรหมิ่นอะไรมา อย่ามาพูดอย่าอย่ามาพูดเปล่าๆมันต้องอย่างนี้
ค่ะ
แทรกนิดหนึ่งอาจจะท่านเป็นท่านนายกพูดก็ได้พูดแทนพ่อก็ได้
อ่า
ค่ะ
เปิดมาเลย
นี่พ่อฝากมา
เออ
อ่า
อ่ะถ้ามั่นใจนะเออพูด
ถ้ามั่นใจ
เล่นเลย
มาเลย
แต่นี่คุณภูมิธรรมเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น
เล่นเลย
ไปถามเรื่องคนอื่น
เออ
คือหมายความว่า
เออ
ไปถามคุณทักษิณแล้วหรือยัง
เออ
นะครับตอนโนแมนแลนด์ยังพูดตามแต่เรื่องนี้ถามเขาแล้วยังเพราะไม่ใช่คลิปของตัวเองไง
ค่ะ เออเออน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดถ้านายกพูดมาล่ะว่า อ่าถ้ามีก็เปิดมาเลยเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้หรือเปล่า
อันนี้อันนี้ยังเปิดคำสอนแม่ชีมาเลยแม่ชีสันทนีเอาเอาอะไร
ใจเบาโล่งเออใจเบาโล่งให้อภัย
คือผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ย รู้เรื่องเยอะที่สุดแม้เงียบถึงขนาดนี้
ค่ะ
เสียอาการ
อืมอืม
นะครับเพราะว่านี่นะครับถ้าไม่จริงเนี่ยมันผิดวิสัยของคุณทักษิณ
อ่า
คุณทักษิณถ้าเขาจะขี่ขี่เลยนะ
ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ท่วงทำนองหมอบแบบนี้ไอ้นี่ไอ้นี่หมอบนะครับต้องให้จักรภพไปเยี่ยมแล้วปล่อยข่าวมาให้ข่าวมา
จะไม่เงียบ
เออ
มันผิดวิสัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่คุณภูมิธรรมท้าเนี่ย นะครับผม
ถามคุณทักษิณหรือยัง
หันไปหันหลังอีกทีเอาคุณทักษิณดมยาดมอยู่
เออเมื่อวานนี้สมเด็จฮุนเซนลงพื้นที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดอุดรมีชัยของเขาซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับทางด้านของแถวแถวศรีสะเกษสุรินทร์ไหมคะอาจารย์วิชิตแถวแถวศรีสะเกษสุรินทร์เนาะแถวแถวนั้นนะคะก็คือลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปในฐานะเสนาธิการ
ครับ ครับนะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ส่งกำลังบำรุงระดับสูงคือมันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยหลายคำเหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยพอลงไปปั๊บแล้วก็มีการไปประชุมกับทหารแต่งกายเป็นทหารด้วยแล้วก็ไปให้กำลังใจทหารแล้วก็เปิดเรื่องว่าเดี๋ยวจะเปิดคลิปวันนี้ออกมาเสนงนี่คือเขาต้องการอะไรเมื่อวานนี้นายกลงพื้นที่สระแก้วทางด้านของสมเด็จฮุนเซนก็ลงพื้นที่ตรงอุดรมีชัยเหมือนกัน
อันนี้ ประการจิตวิทยานะคือการสร้างข่าวว่าผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยเผชิญหน้ากัน
ค่ะ
ถึงแม้จะอยู่คนละที่นะแต่เหมือนว่ามาเผชิญหน้ากันที่ชายแดน
อืม
แล้วสื่อต่างประเทศก็ลงว่าไทยกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการรบกันเกิดสงครามขึ้นอันนี้เข้าทางเขาเลย เหมือนกับว่าคนสองคนทะเลาะกันอะแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งด้วยเราเฉยๆเนี่ยเขามาแล้วเราก็โอ๊ยเราเป็นพลเมืองดีเนี่ยเราก็จัดการได้
ค่ะ
อันนี้เขาพยายามจะสื่อแล้วก็พยายามโปรยไปทุกแห่งว่าเราก็กับเขาเนี่ยต้องต้องปะทะกันอันนี้เป็นเป้าหมายครับที่ผมเรียนว่าทางเดียวที่เขาจะเอาขึ้นไป ยู เอ็น เอส ซี แล้วไปศาลโลกหรืออะไรได้ก็คือถ้าเกิดการปะทะกัน ต้องต้องเขาต้องโยยุอะไรต่างๆแต่ว่าวิธีการนี้ก็ดีในเมื่อคุณแต่งเครื่องเครื่องแบบทหารมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปฟ้องชาวโลกว่าเนี่ยเขาบอกเขาเขาเขาบอกว่าเราเราจะลุกลานที่จริงไม่ใช่เขาเต็มลุกลานเราอะไรเงี้ยต้องทำเรื่องนี้เยอะๆเราก็ต้องทำกลับไปไงโอกาสที่เขาพลาดตรงไหนปั๊บหรือว่ามีกำลังที่เขาย้ายมาเนี่ยนะไอ้ตรงที่กองลำบุญเรือพาฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ่ายรูปออกไปเลยออกไปเยอะๆเราต้องทำตัวเป็นเหยื่อบ้างอย่าทำเป็นผู้ยิ่งใหญ่พอเป็นเหยื่อปั๊บมากๆเขาชาวโลกโอ้ยคนนี้มันเกะกะเกเรว่านไปทีนี้มีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดอันนี้ใช้ได้อยากฝากไว้เขาบอกว่าเขาจะยิงขีปนาวุธมาที่กรุงเทพได้
ค่ะ
จริงไหม
อ่าเขาพูด
จริงเท็จจริงไม่รู้แต่เขาบอกว่ายิงได้อ่ะเราเชื่อว่ายิงได้นะครับผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะก็ไปดูขีดความสามารถของเขากับเราเทียบกันนะครับ
อ่า
ถ้าเขายิงได้ยิงกว่าสี่ห้าร้อยกิโลถึงหกกิโลเขาบอกหกร้อยกิโลใช่ไหมอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยดังนั้นเนี่ย ไอ้ขีปนาวุธที่ยิง พื้นสู่พื้นเนี่ยมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับอากาศเครื่องบินเขาไม่มีเลยเขามีคอปเตอร์อยู่ห้าสิบลำอ่ะยี่สิบลำ ยี่สิบห้าสิบยี่สิบยี่สิบลำซึ่งเป็นคอปเตอร์แบบลำเลียงไม่ใช่ติดอาวุธด้วยนะครับเรามีกำลังทางอากาศแต่เขามีสิ่งที่เขาป้องกันตัวได้อยู่อยู่สี่ สี่ระบบก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศ แค่สี่ตัวนี้ ระยะยิงแค่เจ็ดสิบกิโลเมตร เรดาร์หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรดังนั้นเนี่ยเราต้องเอา เอฟ สิบหก ขึ้นเพราะมีเรดาร์หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าหรือถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อใกล้แล้วเนี่ยก็ปล่อยเขาเรียกว่าระเบิดล่อน เราผมไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้มันพัฒนาขนาดไหนปกติเจ็ดสิบกิโลเมตรจะเท่ากับระยะยิงของไอ้ระบบป้องกันป้องกันภัยทางอากาศเขาเป๊ะเลย เมื่อกวาดได้แล้วเนี่ยนะถ้าเขาเอาไอ้ตัวของไอ้จรวดไหลลำกล้องมาวางไว้ริมชายแดนที่บอกว่าจะยิงเราถ้าเกิดเขามายิงนะ เราก็บอกว่าเขาเตรียมมายิงเรา เราทำตัวแบบอิสราเอลที่ไปโจมตีล่ะคือบอกว่าเขาเรียกว่า preemptive คือเข้าตีก่อนที่เขาจะเข้าตี
ค่ะ
พอคุณทำท่ามันเยอะๆเราก็ทำตัวตกใจตกใจเสร็จแล้วก็ทำลายทิ้งเลย
อืม
ก็ได้โดยที่ไม่ผิดเพราะว่ามันได้สัดส่วนกันคุณเอาอาวุธมาวางเราก็จัดการแต่เราไม่ใช้อาวุธไปวางนะ เราใช้กำลังทางอากาศกันเหลือเฟือละทีนี้สมมุติว่ายังไม่จบยังสู้ต่อไป กำลังทางภาคพื้นดินเนี่ยเขามีรถถังกับเราใกล้ๆกันแต่เขาโบราณกว่าอันที่หนึ่งอันที่สองเรามียานเกราะมากเขาสี่เท่า ยานเกราะของเราเนี่ยเป็นพวกสไตรเออร์สไตรเกอร์นะใช่ไหมครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยติดติดอาวุธเทียบเท่าทำลายรถถังได้ เท่ากับเรามีกำลังมากเขาประมาณห้าเท่า เมื่อมากเขาห้าเท่าเนี่ย กำลังเป็นไม่เหลืออยู่แล้วแต่เราไม่ต้องเข้าเพราะการรบสมัยใหม่เขาไม่เอากำลังไปรบอะไรหรอกกำลังทางอากาศขีปนาวุธยิงกันปืนใหญ่เรายิงเข้าเนี่ยของเขายิงสูงสุดยี่สิบแปดกิโลเมตรเขาลดต่ำสุดสี่สิบกิโลเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาขีปนาวุธเราถึงแม้จะสู้เขาไม่ได้มีแค่สามร้อยเขาบอกห้าหกร้อยเอายอมเขาแต่เรากวาดเขาหมดตั้งแต่แรกไง พอกวาดหมดแต่แรกมันก็ไม่เหลือ พอไม่เหลือทีนี้คุยกันได้ละ แค่ยิงขีปนาวุธกันไปมาแป๊บเดียวจบไม่เกินไม่ไม่กี่วัน
แต่จริงๆเราก็ไม่ควรจะยิงก่อนถูกไหมคะ
เราต้องไม่ยิงก่อนเพราะเขาอยากให้การเกิดการปะทะไงเขาจะขึ้นศาลโลก
อันนี้ แล้วจริงๆที่เขาไปแต่งชุดทหารไปชายแดนเพื่อ
เขายั่วยุไงบอกคุณแน่จริงมาเล่นมาเล่นกับผมสิก็เหมือนกับคนที่แบบว่าอะไรนะไปท้าทายอยู่ไออย่างอย่างนิยายของจีนน่ะไปร้องด่าท้าทายอยู่หน้าค่ายถ้าเราเผลอออกไปเราก็เสร็จเขาไง
อืม อืม
เขามาร้องด่าท้าเราไม่ต้องออกนั่งดูมาหรือมาก็ยิงใส่มาก็ยิงใส่
แต่ต้องมีหลักฐานถูกไหมฮะ
ใช่
เกิดสมมุติว่าใครยิงก่อนไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดเขาไปฟ้องชาวโลกอีกว่าเรายิงก่อนนะ
คราวที่แล้วเนี่ยที่มีหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งรายไม่รู้จริงเท็จอะไรเราไม่ติดกล้อง
เออ
ซึ่งเมื่อประชุมเมื่อวานเนี่ยที่กรรมาธิการความมั่นคงก็ฝากเขาไปเต็มที่บอกทั้งกระทรวงต่างประเทศทั้งทั้งสมชเนี่ยไปบอกกองทัพคุณจะเข้าไปดำเนินการต้องติดกล้องหมดเลยแล้วเตรียมกล้องเตรียมอะไรทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าท่านฮุนเซนฟังเนี่ยท่านจะรู้นะ ว่าท่านไม่สามารถใช้มุกนี้ได้
อืม
เมื่อท่านใช้มุกนี้ไม่ได้เนี่ยท่านก็จะจบปัญหาเรื่องศาลโลกท่านขึ้นไม่ได้แน่นอน
อืม
อย่างนี้ท่านเสร็จนะ
เสโนกำลังบอกว่า ทางด้านของสมเด็จฮุนเซนต้องการพยายามเอาเรื่องของกำลังขึ้นมาเพื่อจะลากเรื่องไปศาลโลกเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเข้าทางเขาไอ้ตรงนี้
ใช่ อย่าเข้าทางเขามาวางกำลังแล้วก็ไม่ต้องไปเบ่งกล้ามว่าเรามีอาวุธเหนือกว่าอะไรมันโดยพื้นฐานทุกคนรู้อยู่แล้วเราเหนือกว่าเราก็นอนอยู่บ้านนอนอยู่ในค่ายแต่เตรียมกำลังให้พร้อมไม่เฉยเติมน้ำมันให้ดีถึงเวลาปั๊บก็ขึ้นเลยกำลังทางอากาศกับจรวดหลายลำกล้องของเราเพียงพอถึงแม้เราจะมีน้อยมากนะเรามีแค่ประมาณสัก
ค่ะ
ใช้การได้สิบแปดชุดของเขามีมีสี่ร้อย
อืม
แต่สี่ร้อยเขายิงไม่แม่นแต่บังเอิญประชาชนที่อยู่รอบๆเนี่ยยิงส่งเดชลงบ้านคนไง เราถึงต้องรีบเอาเครื่องบินขึ้นเพื่อกำจัดให้หมดทั้งแถบ